你好ครับเดี๋ยววันนี้เราซื้อมาสรุปให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาในบทที่สามนะครับซึ่งเนื้อหาในบทที่สามนี้นะครับหัวข้อที่เราเรียนเนี่ยก็เป็นเรื่องของเว่นโฮนะครับซึ่งเป็นการทักทายนะครับซึ่งก็เป็นตอนที่สามแล้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในบทนี้นะครับเราได้เรียนนะครับหัวข้อก็คือ你工作忙吗งานของคุณยุ่งไหมนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเรียนหรือทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ เริ่มจากคำศัพท์ที่หนึ่งนะครับคำศัพท์ที่หนึ่งคือคำว่า กงโจ้ กงโจ้นะครับ G O N G เสียงหนึ่งกง Z U O เสียงสี่โจ้กงโจ้นะครับ มีหน้าที่สองอย่างคือเป็นคำนามก็จะแปลว่างานนะครับแต่ถ้าเป็น verb จะแปลว่าทำงานนะครับเราไปคำถัดมากันเลยนะครับ คำถัดมาคำที่สองนะครับ โมอังมังเสียงสองหมางนะครับคำนี้นะครับหมางแปลว่ายุ่งนะครับซึ่งก็เป็น adjective นะครับอยู่ตัวเดียวโดดๆไม่ได้นะครับส่วนใหญ่อะพื้นฐานเลยเบสิกเลยเราใช้คู่กับเขินเป็นเขินหมางจะแปลว่ายุ่งมากหรือยุ่งเฉยๆก็ได้นะครับ คำถัดมาครับเนอเออเนอเสียงเบาออกเสียงว่าเนอนะครับเนอแปลว่าล่ะ นะครับอ่าล่ะเราก็ใช้ในการถามนะครับเช่น你呢คุณล่ะ我呢ฉันล่ะ他呢แล้วเขาล่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปครับคำที่สี่ปูอูปูเสียงสี่ปู ปูแปลว่าไม่นะครับ ซึ่งคำนี้เราก็มักจะนิยมใช้คู่กับอย่างแรกเลย adjective เช่น我不忙ฉันไม่ยุ่ง นะครับหรือจะใช้คู่กับ verb นะครับ verb เช่น verb ที่เรา เรียนไปแล้วมีอะไรบ้างอ่ะเช่นไปนะครับฉันไม่ไป我不去เขาไม่มา他不来อย่างนี้เป็นต้นนะครับคำนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้คู่กับ adjective เราก็คือใช้ปู้ไปจับคู่กับ adjective ได้เลยนะครับก็เป็นคู่กันแล้วฉะนั้นไม่ต้องมีคำว่าเขินไม่มีคำว่า我不很忙อย่างนี้ไม่ใช้นะครับเราใช้แค่我不忙ฉันไม่ยุ่งก็พอแล้วนะครับถัดมาครับเธอไอไทยเสียงสี่ไทไทแปลว่ามากมากนะครับหรือมากจนเกินไป นะครับมากเกินไปนะครับเรามักจะใช้คู่กับคำว่าเลนะครับยกตัวอย่างนะครับ อ่าวิธีการใช้เราจะเอา adjective วางไว้อยู่ระหว่างกลางนะครับระหว่างคำว่าไทกับคำว่าเลเช่นตัวหมางนะครับหมางที่แปลว่ายุ่งถ้าเราพูดว่า我太忙了我太忙了แปลว่าฉันยุ่งมากๆเลยนะครับ หรือคำถัดไปครับคำถัดไปเลเอยเลยเสียงสี่ก็คือเล่นะครับเราลองเอาเล่มาใส่ระหว่างกลางระหว่างไทกับเล อ่าก็จะเป็นอ่า我太累了我太累了ฉันเหนื่อยมากๆเลยนะครับเล่แปลว่าเหนื่อยนะครับอ่าหรือเราอาจจะใช้ใช้คำว่าปู้ คู่กับคำว่าไท เป็นปูไทสองคำนี้จะแปลว่าไม่ค่อยนะครับ เช่นฉันไม่ค่อยเหนื่อยก็จะพูดว่า我不太忙ฉันไม่ค่อยอ่ะโทษทีครับฉันไม่ค่อยยุ่งก็จะพูดว่า我不太忙ฉันไม่ค่อยเหนื่อยก็จะพูดว่า我不太累อย่างนี้เป็นต้นนะครับคำถัดมานะครับ G ออกเสียงเกอ E ออกเสียงเออเกอเออเกอนะครับตัวหลังเสียงเบาออกเสียงเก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 แปลว่าพี่ชายนะครับถ้าบอกพี่ชายยุ่งมากก็จะพูดว่า哥哥很忙นะครับ哥哥很忙พี่ชายยุ่งมากหรือพี่ชายยุ่งเฉยๆก็ได้ถัดมาครับพี่สาวเนาะ G บวก E A G E A J เสียงสาม J นะครับคำนี้ข้างหลังก็เสียงเบาเหมือนข้างบนเลยอ่านว่า เจเจ เจเจ แปลว่าพี่สาวนะครับถ้าพี่สาวเหนื่อยมากก็จะพูดว่า 姐姐很累姐姐很累นะครับถัดมาครับ D I D I นะครับตัวหน้าเป็นเสียงเต็มเสียงที่สี่นะครับเตอ E D เสียงสี่ตี้ ตัวหลังออกเสียงเบาเป็นติรวมกันเป็นตี้ตินะครับถ้าบอกว่าน้องไม่เหนื่อยก็จะพูดว่าตี้ติปูเล่ตี้ติปูเล่นะครับต่อไปครับน้องสาวครับโม เอยเมเสียงสี่ไม่สองคำนะครับข้างหลังเสียงเบาเป็นไม่เหม่ไม่เหม่แปลว่าน้องสาวนะครับอ่ะถ้าบอกว่าน้องสาวไม่ยุ่งก็จะพูดว่าไม่เหม่ ปูหมางนะครับไม่เหม่ปูหมางนะครับอย่างนี้เป็นต้นต่อไปครับคำว่าเดือนนะครับ อ่า y ออกเสียง e นะครับ u ที่อยู่หลัง y นี้นะครับมันคือ u จุดๆนะครับฉะนั้นมันออกเสียง u นะครับสระอีปากจูนะครับแล้วก็ส่วน e ที่อยู่ข้างหลังสระตัวอื่นนะครับเราจะออกเสียงเป็นเสียง a นะครับฉะนั้นคำนี้เป็น อว e u บวก a เราออกเสียงเป็น u นะครับ u อ่ะ u เสียงสี่นะครับใส่เข้าไปเป็น u u นะครับอ่ะแปลว่าเดือนหรือพระจันทร์ก็ได้มันคือเดือนมูนคือพระจันทร์นะครับ อ่ะเวลาที่เราพูดเดือนหนึ่ง สอง สาม สี่คือเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษายนอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอาตัวเลขไปใส่ข้างหน้าเช่นเดือนมกราคมเป็นเดือนที่หนึ่งของปีเราก็จะพูดว่าอีเย่ เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่สามของปีเราก็เรียกว่าซานเย่ เดือนมิถุนายนเดือนนี้เป็นเดือนที่หกของปีเราก็เรียกว่าเลี่ยวเย่อ่าเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่สิบสองใช่ไหมครับของปีเราก็เรียกว่า十二月อย่างนี้เป็นต้นนะครับคำถัดมาครับโมอิงมิงเสียงสองเหมียงเทอเอียนเทียนเสียงหนึ่งเทียนรวมกันเป็นหมิงเทียนหมิงเทียนแปลว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อ่ะ เช่น เราจะบอกว่าพรุ่งนี้พี่สาวไม่มาอ่ะ明天姐姐不来明天姐姐不来นะครับอย่างนี้เป็นต้นพรุ่งนี้พี่สาวไม่มานะครับถัดมาครับจีอินจินเสียงหนึ่งจินเนเอียนเนียนเสียงสองเหนียนรวมกันเป็นจินเหนียนจินตัวเดียวแปลว่านี้นะครับส่วนเหนียนแปลว่าปีนะครับแปลจากหลังไปหน้าก็เป็นปีนี้นะครับจินเหนียนปีนี้นะครับต่อไปครับอ่า L คือออกเสียงเล ing คือเสียงอิงเลอิงลิงเสียงสองหลิงนะครับหลิงแปลว่าศูนย์นะครับเลขศูนย์เนาะถัดมาครับเนยานเนียนเสียงสองเหนียนนะครับเมื่อกี้เราก็เจอเหนียนในคำว่าจินเหนียนไปแล้วแปลว่าปีนะครับในบทนี้นะครับจะสอนวิธีการในการอ่านปีปีคศนะครับเช่นปีนี้ปีสองศูนย์สองสี่อ่าภาษาไทยเราอ่านเป็นสองพันสี่ยี่สิบสี่เนาะสองพันยี่สิบสี่แต่ในภาษาจีนเขาจะอ่านเรียงทีละตัวครับเลขสองก็คือเออเลขศูนย์ก็คือหลิงอ่าสองเป็นเออเหมือนเดิมและเลขสี่คือซื่อเวลาอ่านปีนะครับจะอ่านเป็นเออหลิงเออซื่อแล้วเราก็จะใส่คำว่าปีลงท้ายนะครับเป็นเออหลิงเออซื่อเหนียนนะครับแปลว่าปีสองพันยี่สิบสี่นะครับถัดมาครับมัวเอียงมิงเสียงสองหมิงเนเอียนเนียนเสียงสองเหนียนหมิงเหนียนนะครับคล้ายๆหมิงเทียนเลยเนาะนะครับหมิงเหนียนแปลว่าปีหน้านะครับเพราะเหนียนแปลว่าปีหมิงหมายถึงหน้านะครับใน ในในคำศัพท์เซตนี้นะครับหรือหมิงเทียนเทียนแปลว่าวันหมิงแปลว่าหน้าวันหน้าก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ คำศัพท์ก็ มีทั้งหมดสิบหกคำนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแกรมมากันสักนิดหนึ่งนะครับ แกรมมาไวยากรณ์นะครับแกรมมาไวยากรณ์ก็จะเป็นการอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการสะกดคำนะครับในเรื่องของพินอินนะครับเขาก็ยกตัวอย่างนะครับคือในเรื่องของการใช้ U นะครับที่อยู่หลัง Y นะครับ U ที่อยู่หลัง Y นะครับ เช่นคำว่าฮั่นหยู่นะครับ Y U ตัวนี้จริงๆ U มันคือ U จุดๆนะครับ ตามกฎนะครับ แต่เวลาเราเห็นพินอินที่อยู่ตรงนี้เราจะไม่เห็นจุดนะครับเขียนแบบนี้จริงๆมันคือเสียงนี้นะครับตัว U จุดๆเราออกเสียง U อ่า Y ออกเสียง E บวก U จุดๆออกเสียง U นะครับ E บวก U ก็เป็น U เหมือนเดิมนะครับ ใส่เสียงสามเป็น U ฮั่นหยู่แปลว่าภาษาจีนนะครับ หรือคำ U จุดๆที่เป็นสระผสมนะครับ U ที่อยู่หลัง Y เมื่อกี้ตามกฎเลยนะครับมันคือหยุดหยุดคือจุดๆนะครับ อ่าน U A N ออกเสียง an U บวก an เป็น U N นะครับ E U N U N นะครับ เสียงที่สี่อ่านว่าเอื้อนนะครับ ตัวนี้นะครับเอื้อน Z I อ่านเสียงว่าจืนะครับคำนี้ออกเสียงว่าเอื้อนจืนะครับอ่านี่ก็คือวิธีการในการออกเสียงอันแรก แล้วเขายังบอกว่านอกจาก U ที่อยู่หลังตัว Y แล้วนะครับ U ที่อยู่หลังตัว J Q และ S นะครับ ก็ยังคงเป็น U จุดๆด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราซื้อก็จะเรียกกฎตรงนี้ว่ากฎสี่ตัวนะครับกฎสี่ตัวกฎสี่ตัวคืออะไร ถ้าพูดแบบนี้ปั๊บนะครับ จะหมายถึง J Q X และก็ Y นะครับ นี่คือสี่ตัวที่ U ที่อยู่ข้างหลังอ่า J Q X และ Y แต่สิ่งที่เราจะเห็นเราจะเห็นแค่เป็น U ธรรมดานะครับอ่าแต่เวลาเราออกเสียงต้องออกเสียงเป็น U จุดๆเสมอนะครับ เช่นเขาก็ยกตัวอย่างนะครับอ่า J U เสียงสี่นะครับ ตัวนี้จะต้องอ่านว่า G U G เสียงสี่ G นะครับ ตัวหลังก็ Z นะครับ แล้วก็ X E A 学เสียงสอง学อ่านว่า学习นะครับ อย่างนี้เป็นต้น หรือคำที่เราใช้บ่อยๆเลยคำนี้นะครับ Q U เสียงสี่ตัวนี้อ่านว่าชื่อนะครับ ทุกครั้งต้องทำปากจูด้วยชื่อชื่อที่แปลว่าไปนะครับ ถัดมาครับก็เป็นการอธิบายนะครับในเรื่องของเอ่อสระลดรูปนะครับ ที่เราเห็นสระนะครับ เช่น U I กับ U A N จริงแล้วตัวนี้นะครับ สระของมันก็คือ U E I นะครับ U ออกเสียง U E ออกเสียง E I ออกเสียง E U E E นะครับ ซึ่งรวมกันจะอ่านว่า w w นะครับ แต่รูปที่ปรากฏให้เราเห็นจะเห็นแค่ U I นะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะออกเสียงให้ถูกนะครับ เราต้องออกเสียงว่า w เช่น h w w เสียงสองหวยหวยคำนี้แปลว่ากลับนะครับหวยไม่ใช่หุยนะครับต้องออกเสียงว่าหวยแล้วก็ U N เช่นเดียวกัน U N เป็นสระลดรูปของ U E N ครับอ่า U ออกเสียง U E N ออกเสียง N U N วนนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ครับ D ออกเสียงเตอ บวกกับอวนเตอวนตวนนะครับออกเสียงว่าตวนไม่ใช่ตุนนะครับอ่าอันนี้หวยอันนี้ตวนตวน นะครับไม่ใช่ตุนอ่าเสียงก็จะต่างกันออกไปนะครับถัดมาครับคือเรื่องของการใช้ปู้นะครับซึ่งเราซื้อก็อธิบายไปแล้วนะครับคือการออกเสียงปู้กับออกเสียง e นะครับมีสองตัวนะครับเริ่มจากปู้ก่อนนะครับ ปกติแล้วตัวนี้นะครับปู้แปลว่าไม่นะครับคำศัพท์ในบทนี้ปู้จะเป็น bu เสียงที่สี่ออกเสียงว่าปู้แต่ถ้าเกิดว่านะครับ คำว่าปู้หรือตัวนี้นะครับคือเลขหนึ่งคือ e เนี่ยนะครับมันนำหน้าเสียงที่สี่นะครับมันนำหน้าเสียงที่สี่ตัวปู้กับ e จะผันเป็นเสียงที่สองทันทียกตัวอย่างนะครับเช่น bu ปูนะครับโปอูปูแต่ข้างหลังเป็นเสียงที่สี่ครับชีเยเชียเสียงสี่เชียพอข้างหน้าอ่าพอข้างหลัง ปู้เป็นเสียงที่สี่ปั๊บปู้ที่อยู่ข้างหน้าต้องเปลี่ยนเป็นเสียงสองทันทีก็จะอ่านว่าปูเชี่ยแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือคำว่าชื่อครับ S H I เสียงสี่ออกเสียงว่าชื่อแปลว่าใช่ถ้าไม่ใช่เราไม่สามารถพูดคำว่าปู้ชื่อได้เราต้องเปลี่ยนเสียงปู้เป็นปูนะครับฉะนั้นเวลาเราออกเสียงจะกลายเป็นปูชื่อแบบนี้เป็นต้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสียงหนึ่ง สองหรือสามธรรมดาอันนี้เราไม่ต้องผันเสียงนะครับก็ยังคงใช้เสียงว่าปู้เหมือนเดิมนะครับเช่น X I N เสียงที่หนึ่งนะครับเสียงที่หนึ่งไม่ต้องผันเสียงก็จะพูดว่าปู้ชินนะครับต่อไปเสียงสองบ้างปู้บวกเสียงสองเลอไอไลเสียงสองหลายอันนี้ก็จะออกเสียงว่าปู้หลายนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะตามด้วยเสียงที่สามกันบ้างนะครับเสียงแบบนี้คือเอาเฮาเสียงสามเห่าฉะนั้น การออกเสียง bu ข้างหน้าเราออกเสียงเหมือนเดิมเป็นปู้เห่านะปู้เห่าแปลว่าไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะปู้ชินไม่หมายปู้หลายไม่มาปู้เห่าไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับและเลขหนึ่งก็เช่นเดียวกันเลยเรามาดูตัวอย่างของเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับถ้าลงท้ายด้วยเสียงที่สี่อ่ามีเสียงที่สี่ตามหลังมานะครับอย่างตามกฎเมื่อกี้นี้เลยนะครับ e ปกติเป็นเสียงหนึ่งต้องเปลี่ยนเป็นเสียงสองนะครับอ่านว่า e ฉะนั้นตัวหลังคือ u i ควายเสียงสี่ควาย รวมกันอ่านว่า อีควายอีควายนะครับอีควายแปลหมายถึงเงินหนึ่งหยวนนะครับควายก็คือหยวนนั่นเองนะครับอีควายหนึ่งหยวน <coughs> ต่อไปครับ G E G อ่า G E G E ออกเสียงเกอนะครับเกอเอเกอเสียงสี่เกอนะครับเกอเป็นเสียงที่สี่แปลว่าชิ้นอันหรือคนนะครับถ้าหนึ่งอันหนึ่งคนเราจะพูดว่าอีเกอแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเลขหนึ่งนะครับตามนำหน้าเสียงที่หนึ่ง สองและสามนะครับอันนี้ตัว e นะครับ จะออกเสียงเป็นเสียงสี่แต่แบบสั้นๆหน่อยนะครับปกติเสียงสี่เราจะพูดว่าอ่าไล่เรียงเสียงคือ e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  นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อ e เนี่ยมันยาวเกินไปความหมายมันจะแปลว่าร้อยล้านนะครับฉะนั้นเราจะออกเสียงให้มันสั้นลงนะครับจากหนึ่ง จากร้อยล้านนะครับหนึ่งออกเสียงว่า e ร้อยล้านออกเสียงว่า e ฉะนั้นเพื่อสร้างความแตกต่างเราจะพูดคำว่า e ให้สั้นลงกลายเป็น e นะครับเปลี่ยนเสียงตัวนี้นะครับ yi เสียงสี่เราจะไม่ออกเสียงว่า e แต่ให้พูดสั้นลงนะครับอ่านว่า e นะครับฉะนั้นหนึ่งวันอ่านว่า 一天นะครับเธอเอียนเทียน一天ต่อไปเสียงสองเนเอียนเนียนเสียงสองเหนียนเหนียนแปลว่าปีนะครับฉะนั้นหนึ่งปีพูดว่า一年ต่อไปครับ คิว ไอ อ่าชีอีชีเสียงสามฉีอันนี้ก็จะพูดว่าอีฉีนะครับ一天一年一起แบบนี้นะครับโอเคต่อไปกฎข้อที่ห้าคือกฎของการอ่านออกเสียงตัว R ที่อยู่ข้างท้ายนะครับวิธีการคืออ่ายกตัวอย่างคำนี้เลยนะครับ W A N เราจะอ่านตัวนี้ก่อน W ออกเสียง U A N ออกเสียงอันเสียงสองก็คือหวาน U อันวานเสียงสองหวานเวลาที่มีตัว R อยู่ข้างหลังนะครับเราจะเรียกว่าตัว R นะครับจริงๆตัวของมันมาจากตัว E และ R เวลาที่ไปควบรวมกับคำอื่นเราจะตัด E ทิ้งนะครับวิธีการในการออกเสียงคือเราจะม้วนลิ้นขึ้นไปคำนี้ u อันวานเสียงสองหวานวิธีการออกเสียงตัว R เข้าไปด้วยคือม้วนลิ้นเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะครับจากหวานเป็นหวาน หวานแบบนี้นะครับ แล้วก็คำนี้นะครับเฮออูฮู แล้วก็ A ออกเสียง R ฮู R ฮวานะครับแล้วใส่ er เข้าไปก็จะออกเสียงว่าฮวา ฮวา ฮวาแบบนี้เป็นต้นนะครับโอเคเลยนะครับถัดมาเราก็จะมาดูไวยากรณ์ในส่วนที่หกนะครับเมื่อกี้นี้เช่นคำเช่น หวา นะครับ หวาเราเขียนแบบนี้เนาะเราเห็นพินอินแบบนี้นะครับแต่เวลาที่เราพิมพ์ตัวอักษรนะครับเราจะต้องพิมพ์เป็น W A N นะครับตามด้วยตัว R เนี่ยต้องพิมพ์เต็มเป็น E R นะครับเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับตัว R คือตัว R นะครับ โอเค ถัดมานะครับเราไปดูในส่วนของ dialogue กันก่อนแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปดูที่รูปประโยคครับรูปประโยคที่ เก้า ที่เราเรียนกันในบทที่ สาม นี้ เริ่มจากเซตแรกเลยนะครับประโยคที่ เก้า เราพูดว่า你工作忙吗你工作忙吗你工作แปลว่างานของคุณ忙吗ยากไหมอายุ่งไหมโทษทีนะครับ แล้วแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือส่วนของประธาน ส่วนที่สองเป็นส่วนของภาคขยายนะครับ你工作เป็นประธานของประโยค忙吗เป็นคำขยายนะครับ ใช้ในการถามยุ่งไหมนะครับ ประโยคนี้ไม่มีกริยานะครับ ประโยคนี้ประกอบด้วยประธานบวกส่วนขยายเท่านั้นนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูกันต่อนะครับคำตอบคำถามเมื่อกี้你工作忙吗คุณทำงานงานของคุณยุ่งไหมเขาตอบว่า很忙很忙แปลว่ายุ่งหรือยุ่งมากก็ได้ แล้วก็ถามกลับไปว่า你呢แปลว่าแล้วคุณล่ะนะครับ很忙你呢ยุ่งมากแล้วคุณล่ะนะครับฉะนั้นคำว่า呢เราใช้ในการถามกลับไปนะครับ ต่อไปครับ ประโยคที่ สิบเอ็ด นะครับ我不太忙我ฉัน不ไม่太ค่อย忙ยุ่ง เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับคำว่า不太อยู่ติดกันจะแปลว่าไม่ค่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น太ตัวเดียวนะครับ โดดๆเนี่ย太จะแปลว่ามากๆหรือมากเกินไปนะครับ แต่ถ้าไปอยู่กับคำว่า不太ปั๊บจะแปลว่าไม่ค่อยทันทีนะครับอ่ะ我不太忙ฉันไม่ค่อยยุ่งนะครับ ถัดมารูปประโยคสุดท้ายนะครับ你爸爸妈妈身体好吗你爸爸妈妈身体好吗你ก็แปลว่าคุณนะครับ อันนี้เราจะแปลจากหลังไปหน้านะครับ โดยที่เราแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือบทประธาน ส่วนที่สองคือบทขยายนะครับอ่ะเราเอากลุ่มประธานก่อนนะครับ กลุ่มประธานก็คือตั้งแต่身体มาเลยนะครับ เราแปลจากหลังไปหน้าครับ身体แปลว่าสุขภาพ สุขภาพของใคร ของคุณแม่และคุณพ่อของคุณนะครับ อันนี้คือประธานอ่ะภาษาไทยเราก็แปลเป็นสุขภาพของพ่อและแม่คุณ好吗แปลว่าดีไหม หรือเราจะแปลว่าเป็นอย่างไรบ้างก็ได้นะครับ สุขภาพของคุณพ่อและแม่ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ้าวเรามาดูในส่วนของบทสนทนากันได้เลยครับ เริ่มจากบทสนทนาแรกนะครับ ก็เป็นบทสนทนาระหว่างอาจารย์สองท่านนะครับ คือหลีเหล่าซือและก็จางเหล่าซือทักทายกันนะครับ เริ่มจากหลีเหล่าซือก่อนหลีเหล่าซือคือผู้ชายจางเหล่าซือคือผู้หญิงนะครับ โอ้โทษทีครับสลับกันหลีเหล่าซือคือผู้หญิงจางเหล่าซือคือผู้ชายหลีเหล่าซือเริ่มทักทายก่อนว่า你好นะครับจางเหล่าซือก็ตอบกลับว่า你好เช่นเดียวกันนะครับถัดจากนั้นหลีเหล่าซือก็ถามกลับไปอีกว่า你工作忙吗เมื่อกี้เราเรียนแล้วนะครับ你工作忙吗แปลว่างานของคุณยุ่งหรือเปล่าจางเหล่าซือก็ตอบว่า很忙你呢นะครับ很忙ก็คือยุ่งหรือยุ่งมาก你呢แล้วคุณล่ะนะครับหลีเหล่าซือก็ตอบกลับว่า我不太忙ฉันไม่ค่อยยุ่งนะครับโอเคจบแล้วสำหรับ dialogue แรกนะครับต่อไป dialogue ที่สองนะครับอ่ะมีต้าเว่ยและก็หมาลี่แล้วก็จางเหล่าซือนะครับสามคนคุยกันอ่ะต้าเว่ยหรือเดวิดเริ่มทักทายก่อนทักทายใครอ่ะต้าเว่ยพูดว่า您早เนื่องจากคำว่า您เป็นคำสุภาพฉะนั้นแน่นอนนะครับต้าเว่ยไม่ได้ทักทายหมาลี่นะครับแต่ต้าเว่ยทักทายจางเหล่าซือนั่นเองนะครับเพราะ您เป็นแปลว่าท่านหรือคุณแบบสุภาพนะครับ您早ก็แปลว่าอรุณสวัสดิ์นะครับฉะนั้นต้าเว่ยทักทายอาจารย์จางนะครับว่า您早อรุณสวัสดิ์ครับหมาลี่ทักทายอีกแบบหนึ่งครับเป็นเหล่าชื่อ好เหล่าชื่อก็คือคุณครูนะครับ好ก็คือสวัสดีสวัสดีอาจารย์หรือสวัสดีคุณครูนะครับ อาจารย์จางนะครับก็ได้ทักทายกลับไปที่ต้าเว่ยและหมาลี่ซึ่งมีสองคนนะครับอาจารย์จางก็เลยทักกลับว่า你们好เนื่องจากว่าคำว่า你们แปลว่าพวกคุณนะครับใช้กับจำนวนคนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปเราก็จะใช้คำว่า们ตามหลังนะครับเป็น你们พวกคุณ好ก็คือสวัสดีนะครับสวัสดีพวกคุณนะครับอ่ะต้าเว่ยก็ตอบกลับนะครับอาจารย์จางว่าเราไม่ใช่ตอบกลับถามกลับนะครับ老师忙吗老师忙吗นะครับ老师อาจารย์นะครับเป็นประธานของประโยค忙吗ยุ่งไหมเป็นส่วนขยายนะครับ อาจารย์ยุ่งไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู dialogue กันต่อนะครับ ถัดมานะครับอ่ะอาจารย์จางก็ ตอบกลับไปนะครับแล้วก็ถามต่ออาจารย์จางตอบว่า很忙很แปลว่ามาก忙แปลว่ายุ่ง很忙ยุ่งมากหรือจะแปลว่ายุ่งเฉยๆก็ได้แล้วก็ถามกลับไปว่า你们呢แล้วพวกเธอล่ะแล้วพวกเธอล่ะนะครับตาเว่ยก็ตอบว่า我不忙นะครับส่วนมาลี่ก็ตอบว่า我也不忙นะครับตาเว่ยตอบว่า我不忙แปลว่าฉันไม่ยุ่งส่วนมาลี่ก็ตอบกลับไปในทางเดียวกันนะครับเลยใช้คำว่าเหย่เข้ามาร่วมด้วยเป็น我也不忙แปลว่าฉันก็ไม่ยุ่งเหมือนกัน นะครับโอเคต่อมานะครับก็เป็นหวังหลานและหลิวจิงนะครับคุยกันหวังหลานได้ทักทายหลิวจิงว่าหลิวจิงหนีเหา ส่วนหลิวจิงนะครับก็ตอบกลับว่าหนีเหาเช่นเดียวกัน ถัดมาหวังหลานนะครับอ่าก็ถามถึงคุณพ่อและคุณแม่เนาะเป็น你爸爸妈妈身体好吗สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ของคุณ好吗ดีไหมหรือเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลิวจิงก็ตอบว่า他们都很好谢谢他们ก็หมายถึงพวกเขาก็คือพ่อกับแม่นั่นเองนะครับโตแปลว่าต่างก็หรือล้วนหรือทั้งหมดนะครับ很好แปลว่าสบายดีนะครับดีมากหรือสบายดีนั่นเองนะครับและ他们都很好แปลพวกเขาทั้งหมดสบายดีแล้วก็กล่าวขอบคุณนะครับ谢谢นะครับมาดูตัวโน้ตนิดนึงนะครับโน้ตในบทนี้นะครับก็คือวิธีการใช้หนีเนะเมื่อกี้เราซื้อพูดไปแล้วนะครับในประโยคที่เขาถามเรามาแล้วเรา ตอบคำถามแล้วก็ถามกลับไปในลักษณะเหมือนเดิมเนี่ยคำถามเดิมๆที่เขาถามมาเราจะใช้แค่คำว่าเนในการตอบกลับนะครับถ้าคนคู่สนทนาเราเราก็จะใช้คำว่าหนี่เนนะครับยกตัวอย่างเช่น我很忙นะครับฉันยุ่งมากนี่เนแล้วคุณล่ะนะครับอ่าซึ่งคำว่าคุณล่ะในที่นี้ก็ความหมายเต็มๆของมันก็คือแล้วคุณยุ่งไหมนะครับคุณยุ่งไหมนั่นเอง นะครับอ่าหรืออีกอันหนึ่งนะครับ อ่า我身体很好你呢สุขภาพฉันโอเคมากนะครับ你呢แล้วคุณล่ะแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งคำว่าล่ะในที่นี้你呢ก็จะแปลว่า你身体好吗เหมือนกับคำถามเดิมที่ถามมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับโอเค ครับสำหรับในบทนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับบทที่สามเดี๋ยวเรามาเจอบทสรุปหน้าในบทที่สี่หลังจากที่เราได้ เรียนคำศัพท์เสร็จแล้วไวยากรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียน dialogue หรือไวยากรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าบทที่สี่ครับเจเจียนครับ